เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเด้อวันนี้ วันพระบอกวันนี้งดบิณหนึ่งวัน ญาติโยมแถวบ้านแพงอาจจะรอเนาะ แต่หลวงพ่อว่าไม่ต้องบิณฑบาตวันนี้ ที่แรกก็เตรียมตัวว่าสิไปหลวงพ่อว่าไม่ได้ไปหรอกวันนี้วันพระ ไม่ต้องเอาบาตรมาว่าซั่นเลย อืมผมพาเราก็มาลงมาศาลาเลย ตอนนี้ก็ญาติโยมก็ กำลัง ทยอยลงมา เมื่อกี้เนี่ยเห็นโยมป้าหน่อยโยมเดือน โยมตุ้ยโยม อ่า ดวงบ่ แล้วก็ โยมแม่สุภาพเห็นลงมาแล้วเนี่ยครับสแตนบายแล้วลงมาแล้ว โอ้ยายเรามาลงวัดเราขึ้นได้กาดใช่ปะ ปานไปหน้าครับ <laughs> ได้กาดวะ นี่ โอ้ โยมแม่ อยู่คุ้มไหนครับนี่
นี่อายุหมู่ที่สิบสามนี่
โอ้ หาบอย่างน้อมาใหม่อนุโมทนาบุญน้ำลายเด้อโยมแม่โยมยาย
ข้าวมาคุณโตมาจังหันแล้วล่ะ
โอ้ กระตาหมาด ครับเขากับน้ำ ดินตัวมาแล้ว ตอนนี้ หลวงพี่หลวงพ่อหลวงตาพระอาจารย์กะสแตนบายไว้แล้วเตรียมตัวโอ้ มื้อนี้ส่งผมใหม่เลยมื้อนี้เนาะโอ้โต
เปลี่ยนหลังคา
ฮะ
คือกันคือกันเลยนะ
บ่
เปลี่ยนหลังคาตัว
เฮาบ่ได้เปลี่ยนบ่หลวงพี่บ๊อบบี้ บ่ต้องเปลี่ยนแล้วเนาะ
โอ้ยหลายอย่างเปลี่ยนอย่าง
อืมว่าโกนเองเลยบ่นี่ ตัดเองบ่
กดเองนะ
ว้าอยู่แสดงว่าอยู่วัดสิครับ โกนผมนี่
เฮ็ดเองหมดตอนหลวงพ่อก็เฮ็ดเองเนี่ย
โกนเองเลยบ่มีไผโกนให้เลยนี่อืม
บายหัวกันเนี่ยเฮ็ดไปเฮ็ดมัน
เฮ็ดไปเฮ็ดมันเลยโกนไปโกนมันเลยโอ้เซียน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 
แต่เฮานี่ก็สิตัดหนังหัวเจ้าของนี่
เอามือค้ำแล้วก็มีโกดโกนแล้ว
เพิ่นสิเพิ่นสิโกนผมมันจักเดือนโกนเทื่อนึงนี่ครับเดือนนึงโกนจักเทื่อ
เอ้าวันที่มันเป็นวันขึ้นสิบสี่ค่ำนะครับคนผม
แสดงว่าเดือน
ขึ้นสิบสี่ค่ำของทุกเดือน
แสดงว่าเดือนหนึ่งสองเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งบ่ สิบสี่ค่ำบ่
มันเป็นสองเดือนไหมจังเทื่อหนึ่ง
สิบสี่ค่ำ
มันแรมแล้วจังขึ้นนะ
โอ้ขึ้นกับแรม
แรมฮอดสิบห้าแล้วก็มาขึ้นหนึ่งค่ำก็ไล่ไปอีกฮอดสิ้บสี่ค่ำจังได้โกน
โอ อืม ประมาณเกือบสองเดือน ไล่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นว่าแรมสิบสี่ค่ำครับ ขึ้นสิบห้าค่ำครับมันสิโกน แรมสิบสี่ค่ำโกนเทื่อนึงแล้วก็ขึ้นสิบห้าค่ำโกนเทื่อนึง โอ้ วันนี้โยมตุ้ยก็มาบัดนี้เอ้ย
โอ้ยมาถูกมือตื่นทุกเช้า
แอดมิน แอดมินคนไหนแม่สุภาพ เมื่อวานไปไหนไปหาบ้านไม่เจอเลยวันเนี่ย
ไปพาแม่ไปหาหมอไง
อืมจะหาแม่ไปหาหมอมา
เช้าก็ใส่บาตร
นี่
เยี่ยมเลยหลวงพ่อ
ฮะมื้ออื่นบ่เห็นว่ามื้ออื่นบ่
มื้อติ
ครับ
ตะเช้า
จักอันแล้วแต่หัวหน้าเพิ่นสิพา หลวงพ่อเพิ่นสินัดเวลาครับ เวลาสันวันดีเลย <laughs> บวชบวชยากเนาะสึกก็สึกง่ายเด้ พี่ ไปบอกอีกรอบนึงเนี่ย ลุกแล้ว เหมือนเขาซ่านอยู่ อืม เนาะเวลาบวชบวชยากจะบวชเนี่ย ซึกสิบ่กี้ค่ำเดี๋ยวบวชโอ้ยเพิ่นสิหามื้อหาเว้นหา อันนั้น โอ้ วันนี้คุณนายแม่ก็มาวันนี้ป้า คู่แฝดโอ้คู่แฝดคือใส่ชุดสวยเลยคู่แฝด ไม่ประกวดอันธิดาช้างของเขาหมดนี่หน้าตาผ่านเลยตอนนี้ <laughs> โอ้หน้าบูดหน้าบึ้งเลยธิดาช้าง ธิดาอะไร <laughs>
เขาตะปุติปิ
เออน่ารักเนาะนี่สองคนด้วยกัน คุณนายแม่ก็มาน้ำโอ้ภาษีจับคุณนายแม่เป็นจะไดเนาะไปหาหมอคุณนายแม่
ถือว่าดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะอืม
โอ้ยคือบ่ทันเมื่อสิ
ไม่ค่อยเมื่อย วันนี้ไม่ต้องอาบาตมาโอ้วันนี้วันพระบอกวันนี้
วันพระวันนี้วันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชา
วัน อืม
วันพระใหญ่
ได้ยังรถนะ ได้ยังรถ
ยังยังค่ะยัง
ยังเลยปามาตปามาติดต่อปามาด่วน อืม ดี โอ้ แสงไฟเป็นไงแสงไฟเนี่ย นำอภินันทนาการจาก อ่าคุณนายแม่กับปาอำนาจครับนี่ผู้ให้แสงสว่างครับตอนนี้เปิดแสงสว่างแล้วแต่ก่อนมืดตึ๊บ โอ้วันนี้ หลวงพี่ครูบามันก็ห่มผ้างามนะวันนี้ครับ
พวง พวงพวงพวงเอาบาตรลงมาพอดีเลย
บ่โอ้แต่ละคน มีแต่ทรงผม ใหม่มากนี่ทรงผมใหม่ โกนเองเฮ็ดเองโกนเองเลยครับ อืมแจ้งมาพี่น้องแจ้งมานี่นี่แหละ งามอนุโมทนาบุญกับป้ามาตรายเด้อกับคุณแม่สุภาพ แต่ก่อนยังมืดตึ๊บแต่พอได้เห็นหงเห็นแล้วแล้ว ตอนนี้ก็รอเวลาฉันจักโมงนี่หลวงพ่อทง จักหน่อยเนาะคนมาคนมาครบหรือเปล่ายังไม่ทันครบอยู่เนาะ คนจักหน่อยอยู่ บรรยากาศดีดีมันนี่ครึมๆคือฝนสิตก คือฝนจะตก ครึมๆอากาศดีมากเลยวันนี้ วันนี้ก็วันที่สิบวันนี้ที่สิบบ่ <coughs> สิบเอ็ดกับมื้ออื่นก็น่าสิสึกมื้ออื่นนะครับแต่บ่รู้จักว่าสิสึกตอนไหน น่าสิ <coughs> หลวงพ่อว่างๆล่ะ ต้องไปหาขันขันห้า ขันห้าแล้วก็เตรียมชุด เตรียมชุด สึกนี่ง่ายอยู่เคยสึกอยู่สึกนี่เวลาสึกนี่พอสี่ห้าค่ำแล้วก็รับพรแล้วก็แล้ว เออแต่เวลาบวชนี่โอ้ย พิธีต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างกว่าสิบวชได้กว่าสิสำเร็จได้ บางคนก็บ่ได้บวชซ้ำ อยู่ไปอยู่มาก็ เริ่มชิน ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดว่า อ่าโอ้ยคันสมมุติว่าบ่อั่น ติดภารกิจติดการติดงานนี่สิอยู่โดนๆอยู่ซั้นนะอันนี้เวลามันจ้อมันจั่น กับอีกอย่างหนึ่งคันบ่แม่นว่า มื้ออื่นสิเป็นมื้อเข้าพรรษานี่คือสิอยู่อีกอยู่ดอกสมมุติว่า มื้อเข้าพรรษาเป็นวันที่สิบห้ายี่สิบจั่งซี้เพิ่นก็สิอยู่จนฮอดพู้นล่ะครับ มันจ้อคันบ่สึกก็บ่ได้เพิ่นว่าคันมันสึกมันสิเป็นเข้าพรรษาแล้วมันสิยากอีก มันสิยาว ว่า งานทางฆราวาสก็หลาย ต้องได้ออกไปบริหารจัดการ อ่าเอา ก็บ่เป็นหยังดอกโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเด้อขอบคุณหลายครับที่เสียสละเวลาติดตามรับชม ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด เจอกันคลิปหน้า ร่ำรวยตลอดปีโชคดีร่งมีตลอดไปสุขสุขคนเด้อเอา นมัสการ